ค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 9 ธันวาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เราเริ่มนะคะจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ ราชาถ้วยนะคะ คิงดาบ สามถ้วย ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับ หมู่คนนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าการกินการทานอาหารนอกบ้านนะคะ มีโอกาสไปร่วมงานเลี้ยง งานเฉลิมฉลองนะคะ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ หรือบางคนก็กินทานอาหารกับคนรักกับคนในครอบครัวกับคนที่ถูกใจกับคนที่รู้ใจนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความ รักให้ความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการงานคนวันอาทิตย์รับผิดชอบดีนะคะ คิงดาบก็เรียกว่า เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานนะคะทำได้ดีนะคะ ช่วงนี้นะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจ ในเรื่องของการเงินนะคะ ละเอียดรอบคอบนะคะ ใครหลาย ๆ คนทำบัญชีแทบตลอดนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายคำนวณแล้วคำนวณอีก เป็นสิ่งที่ดีนะคะ หรือถ้าใครที่ทำเกี่ยวข้องกับตัวเลขบัญชีนะคะ ค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็รอบคอบ การเงินเอาตัวรอดได้สบายนะคะ ความรักของคนโสดนะคะ มีโอกาสพบ คนถูกใจนะคะ หรือใครที่คบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสถึงขั้น ตกลงปรงใจนะคะ แต่งงานนะคะ ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เขาเรียกผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24หมายเลข0037นะคะ0037นะคะ คนวันจันทร์นะคะ โหคนวันจันทร์ดวงดีนะคะเดอะซันนะคะ จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะนะรวมทั้งจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ การงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ ใครรองานอยู่ก็จะได้งานนะคะ หรือบางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะ นะสิ่งดีๆนะคะเขาเรียกว่าคนมีแสงนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะช่วงนี้นะคะมีชื่อเสียงนะคะ10เหรียญนะคะดีมากเลยนะคะนะอย่าลืมเสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะคนวันจันทร์นะคะบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคนะคะช่วงนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีบางคน มีโอกาสได้เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะหรือบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะประสบผลสำเร็จวันนี้การค้าการขายจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะเรียกว่าหาได้ใช้คล่องนะคะ The World ดวงดีมากเลยนะคะคนวันจันทร์นะคะ โชคลาภนะคะ The World The Sun 10 เหรียญนะคะจะมีโชคมีลาภนะคะความสุขนะคะ นะมีดวงเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศบางคนเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้นะคะพักผ่อนนะคะ นะใครที่ทำวีซ่านะคะเกี่ยวกับการเดินทางช่วงนี้นะคะจะได้ดีนะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารนอกบ้านนะคะความสุขนะช่วงนี้นะคะบางคน เขาเรียกว่าดึกดึกเดินเดินมืดค่ำนะคะ นะออกไปเที่ยวสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะดึกดึกเดินเดินนะคะพักผ่อนน้อยช่วงนี้ตื่นเช้านอนดึกบางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้นะคะนะทำงานดึกเข้ากะดึกนะคะแต่มองโดยรวมได้ดีมากนะคะ อยู่บ้านบางคนนะคะอยู่บ้านเฉยๆก็มีคนโทรมาชักจูงไปกินอาหารที่นั่นไปดื่มที่นี่ไปกินที่นี่เขาเรียกว่าออกเดินทางทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ส่วนทางด้านของ ใครที่รองานอยู่นะคะช่วงนี้นะคะจับได้ดีนะคะจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ สนับสนุนนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะ คนโสดนะคะจะพบรักพบคนถูกใจนะคะมีโอกาสเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือใครที่คบหาดูใจกันอยู่สักระยะหนึ่งแล้วนะคะช่วงนี้มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานนะคะ นะแถมเขาเรียกว่า มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันก็ได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะอย่าลืมเสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข9018นะคะ9018นะคะ คนวันอังคารสี่ดาบ รอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะรอเวลารอจังหวะนะคะรอในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้นะคะหนึ่งเหรียญคนดวงเฮงนะคะณช่วงนี้นะคะหนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะก็เรียกว่าหนึ่งเหรียญ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้ด้วยนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะ นะเขาเรียกว่า บางคนมีโอกาสได้รับเงินโบนัสได้รับเงินปันผลนะคะนะได้รับเงินแบ่งหุ้นนะคะ มีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่าช่วงนี้นะคะมาเก็บมากักมาตุนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Fool ความสุขเห็นไหมคะความสุขขึ้นมาด้วยนะคะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินก็มีความสุขมีดวงเดินทางนะคะอีกหนึ่งใบมีดวงเดินทางนะคะบางคนไปพักผ่อนนะคะนะบางคนทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ10เหรียญโหยดวงดีนะคะ10เหรียญ1เหรียญนะคะช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะการค้าการขายนะคะจะขายดิบขายดีช่วงนี้จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะนะจะได้ดีนะคะเขาเรียกว่า ความสมหวังนะคะจะเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่ามีโอกาสเขาเรียกว่ามาเก็บมากักมาตุนทองของมีค่าด้วยนะคะ เก็งกำไรนะคะในอนาคตก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของใครที่รองานอยู่นะคะช่วงนี้ จะ ประสบผลสำเร็จนะคะ หรือว่าใครที่ทำอยู่แล้วก็เรียกว่ามีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะก็ได้ด้วยนะคะความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้นะคะพูดดีๆกับคนรักนะคะมีโอกาสได้ของขวัญของฝากจากคนรักนะคะคนโสดนะคะจะมีคนเขาเรียกว่า อายุน้อยนะคะจะเข้ามาในชีวิตนะคะนะคนก็เรียกว่าคนชอบสนุกนะคะคนชอบ เขาเรียกว่าอยู่ใกล้แล้ว ทำให้เราหัวเราะได้นะคะนะก็เรียกว่าจะมีเข้ามา ส่วนทางด้านของ เลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24นะคะมีเลข4100นะคะ4100นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธเจ้าชายดาบนะคะช่วงนี้คนวันพุธมีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันนะคะบางคนจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดนะคะไปพักผ่อนไปทำบุญนะคะไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะ เขาเรียกว่าบางคนก็ไปวัดไปปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยเหมือนกันช่วงนี้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตาผู้หลักผู้ใหญ่ เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ3เหรียญ การค้าการขายนะคะจะมี ลูกค้าตลอดนะลูกค้าเก่าๆยังเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะลูกค้าไม่ห่างหายไปไหนนะคะเรียกว่า ปากเป็นเอกนะคะคำพูดของเรานะคะจะสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเรานะคะ อัศวินเหรียญนะคะ มีดวงลงทุนนะสำหรับใครบางคนนะคะมีดวงลงทุนเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะบางคนก็มีโอกาสซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคนะคะในขณะเดินทางเสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะ เขาเรียกว่าจะมีโชคมีลาภจากยวดยานพาหนะ ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0530นะคะ0530นะคะต่อไป คนวันพฤหัส อัศวินถ้วย จะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่เขาเรียกว่ากัลยาณมิตรนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสเองก็คิดดีกับคนอื่นนะคะไม่มีศัตรูนะคะสามถ้วยนะคะสามถ้วยอัศวินถ้วยนะคะมักจะมีคนนะคะเขาเรียกว่า ชักชวนนะคะไปเที่ยวไปร่วมงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้เรียกว่าอาจจะได้รับคำเชิญนะคะไปร่วมงานเลี้ยงนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะหรือว่ากินทานอาหารร่วมกันนะคะกับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะกับคนที่ถูกใจกับคนที่รู้ใจนะคะ อัศวินเหรียญนะคะเจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการงานจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารเรื่องการเงินนะคะยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะช่วงนี้นะคะต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะ เดอะมูนนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะพักผ่อนน้อยนะคะบางคนสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ดึกดื่นมืดค่ำได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือดูหนังดูละครนะคะดูอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ สุขภาพระวังความดันนะคะไมเกรนวิงเวียนศีรษะ นะคะมึนๆงงๆพวกนี้นะคะต้องพักผ่อนให้เพียงพอความรักนะคะของคนที่ เป็นโสดช่วงนี้นะคะจะมีแม่สื่อแม่ชักแนะนำชักจูงให้รู้จักเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้แถมลูกติดให้ด้วยนะคะนะอาจจะเขาเรียกว่าจะมีเข้ามานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข0308นะคะ0308นะคะต่อไป คนวันศุกร์ คนวันศุกร์3เหรียญนะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะเขาเรียกว่าลูกค้านะคะจะเข้ามา ใช้บริการตลอดลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะไม่ห่างหายไปไหนนะคะนะใครได้ใบนี้ก็เรียกว่าการค้าการขายนะคะไม่เงียบเหงานะคะนะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์เขาเรียกว่าคำพูดมีเสน่ห์นะคะปากเป็นเอกนะคะ9ดาบกังวลใจบางสิ่งบางอย่างกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงพักผ่อนน้อยหลับไม่ค่อยสนิทนะคะระวังความดันไมเกรนนะคะเจ็บคอนะคะ นะวิงเวียนศีรษะพวกนี้นะคะบางคนความดันต่ำความดันสูงอะไรพวกนี้นะคะต้องพักผ่อนให้มันเยอะๆนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะจะทำอะไรคนวันศุกร์ช่วงนี้รู้สึกละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นบางคนชอบสวดมนต์นั่งสมาธิหรือมีโอกาส ไป วัดไป สวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ นะจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารแต่เป็นข่าวดีนะคะหนึ่งดาบเข้มแข็งมุ่งมั่นอดทนต่อสู้ในเรื่องของการงานคนวันศุกร์ทำได้ดีช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจบางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานนะคะมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะในเรื่องของการเงินนะคะมีเข้ามาแต่รายจ่ายมันก็รออยู่เหมือนกันบางคนมีโอกาสซ่อมแซมปรับปรุงโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนที่มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองคนโสดนะคะจะมี พ่อไม้แม่ไม้เข้ามานะคะในชีวิตนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข3901นะคะ3901นะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะคนวันเสาร์นะคะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้หญิงมักจะให้ความสนับสนุนนะคะถ้าในเรื่องของธุรกิจจะมีลูกค้าที่เป็นผู้หญิงคุณหญิงคุณนายจะเข้ามาใช้บริการเยอะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมประเภทอาหารเสริมผู้หญิงนะคะโดดเด่นนะคะถ้าเป็นคุณผู้ชายช่วงนี้นารีอุปถัมภ์อาจจะเป็นคุณภรรยาคุณแม่ลูกสาวก็ได้นะคะ ราชินีดาบนะคะ มุ่งมั่นเข้มแข็งอดทนนะคะช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่าง ต้องตัดสินใจนะคะสเตรนนะคะสเตรนราชินีดาบเขาเรียกว่าถึกอึดอดทนนะคะ งานหนักงานเหนื่อยคนวันเสาร์ไม่กลัวอยู่แล้วนะคะ นะบางคนเขาเรียกว่า พร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ วันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามาให้เราต้องแบกต้องรับนะคะแต่ทุกอย่างคุณเคลียร์ได้นะคะบางคนอาจจะไปเจอลูกค้าที่ค่อนข้างจะ หนักๆหรือว่าเรื่องมากกับเราก็ได้นะคะแต่คุณแก้ไขได้นะคะ The Fool นะคะ คนวันเสาร์นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ซีเรียสกับปัญหาสิ่งต่างๆนานนะคะ แป๊บเดียวอารมณ์ของคุณก็จะเข้า เรียกว่าจะกลับมาสู่ อารมณ์ที่ดีได้เร็วนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ The Fool เขาเรียกว่าไม่ยึดติดกับปัญหาไม่ยึดติดกับอารมณ์เสียนานๆนะคะ ต่อให้งานเหนื่อยงานหนักคุณก็หลั่นล้าได้นะคะเขาเรียกว่าดีนะคะ มีดวงเดินทางแบบกระทันหัน หรือบางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้ทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพช่วงนี้ระวังปวดหลังนะคะนะปวดหลังกระดูกสันหลัง ปวดข้อมือ การเดินด้วยนะคะ สะดุดหกล้มนะคะนะข้อเข่านะคะ ด้วยความก็เรียกว่าไม่ระวังมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินคุณเอาตัวรอดได้นะคะนะการเงินไม่ขาดนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ ของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ คุณผู้หญิงค่อนข้างจะแข็งกับคนรักนะคะ ราชินีดาบสเตรนนะคะเขาเรียกว่าไม่ค่อยจะหวานนะคะ ไม่ค่อยพูดจาไม่ค่อยจะหวานกับคนรัก บางคนอาจจะใช้คำว่าทั้งข่มทั้งขู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ลดลงมานะคะ มีโอกาส ใครที่อยากมีบุตรหลานบริวารช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวาร คนโสดนะคะ บางคนเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เป็นคนเก่งนะคะ อยู่คนเดียวได้นะคะนะเป็นคนที่เขาเรียกว่าจะโฟกัสเรื่องการงานการเงินซะมากกว่า ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภได้ไหมมีได้นะคะ มี The Fool นะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่24นะคะ มีเลข 3080 นะคะ 3080 นะคะ นี่คือดวงของคน วันเสาร์ก็จบลงแล้วกับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ